สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า เจ้าปี้นายน้อง มิตรแก้ว สหายคำ วันนี้แดดงามเนาะ ป้าแมวก็พาออกมาเดินนะคะ ริมน้ำ มาชมฟ้าสวย ฟ้าสวยนะคะ ฟ้าสวย ป้าจะพาเดินนะคะ ไปกับป้าแมวเนาะ เป็นคลิปยาว ช่วงนี้ฟ้าสวยนะคะ ขอเก็บไว้นะคะ ไปกันเลยนะคะ สวยงามจริงๆ นะคะ เริ่มตรงนี้เลยนะคะ ใกล้ๆ ท่าเรือ สตาร์ทตรงใกล้ท่าเรือนะคะ ตอนนี้ก็เกือบเปิดเป็นคาเฟ่นะคะ มีคนดื่มคนกิน เราจะไม่ซูมไปนะคะ หลบคนค่ะ ขอโทษนะคะ หลบคน มีเด็ก นี่ก็คืออพาร์ตเมนต์ที่อยู่อาศัยนะคะ นี่คือต้นซากุระ โอ้โห ถอดเสื้อแล้วก็ร้อน 30 กว่าองศานะคะ นี่คือซากุระ <laughs> แต่มันไม่ใช่หน้ามันนะคะ ป้าจะพาหลบตรงนี้นิดหนึ่งนะ ตรงนี้เลยนะคะ ต้นไม้ ต้นไม้นะคะ ร่มรื่น แต่สวยงาม มีเรือวิ่ง นะ ตรงนี้ยังไม่เคยพามานะคะ มันก็เป็นแหล่งผักของป้านะคะ ร่มรื่น ไม่อยากออกแดดแล้วค่ะ ดูนะคะ <laughs> ฟ้าสวยนะคะ ในวันที่ฟ้าสวย ในวันที่ฟ้าสวยนะคะ ได้ยินเสียงเจ้าถิ่นไหมคะ เจ้าถิ่นอยู่ไหมเอ่ย เอ๊ะ เจ้าถิ่นอยู่ตรงนี้เอง เจ้าถิ่น มีทั้งแม่น้ำทั้งสายนะคะ มีดอก นี่คือดอกตำลึงนะคะ ฟ้าสวยจริงๆ นี่คือดอกตำลึงนะคะ เขาแก่แล้วนะคะ ต้นไม้นี้เคยถ่ายที่มันยังไม่ขึ้นนะคะ ใบมันยังไม่ขึ้น ตอนนี้มันเป็นพุ่มหมดแล้วนะคะ นี่เลย นะคะ วันนี้ฟ้าสวยมาก ก็เลยอยากจะพามาชมนะคะ นี่เมือง Jambes นะคะ À Jambes À Jambes ตรงกันข้ามกับซิตาเดลนะคะ ตรงกันข้ามกับที่ป้าอยู่ ข้ามคนละแม่น้ำนะคะ มันก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่เคยพามา อันนี้ดอกไม้นี่ถ้าหน้ามันจะสวยมากเลย สีม่วงนะคะ ชมพูนะคะ ที่พักอาศัยนะคะ ป้าจะพามาชมตรงจุดนี้ โอ้โห เจ้าถิ่นทุกคน เจ้าถิ่นอีกแล้ว นี่ มาอีกแล้วนะคะ ทั้งสายเลย ถิ่นของเขานะคะ ลาบ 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 พะโล้ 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 เตี๋ยวเป็ด เตี๋ยวเป็ด <laughs> คนก็จะมองว่า เอ๊ะ ยายป้านี่ คุยอยู่ผู้เดียวนะคะ ทั้งแถบเลยเป็นดงผักป้า แต่ป้าไม่คิดจะเก็บผักวันนี้นะคะ นี่เลย ตรงนี้ก็จะมีกลางเก่ากลางใหม่นะคะ จะผสมกันนะคะ เลยไปก็จะเป็นค่ายทหารนะคะ แต่ตอนนี้ทำเป็นศูนย์อพยพแล้วนะคะ วิลล่าเบลลาวิสตาค่ะ ฝั่งโน้นก็เป็นซิตาเดนนะคะ แต่วันนี้เราไม่ไปแล้วที่ซิตาเดน มันไม่มีแรงนะคะ มันร้อน <laughs> นี่ก็คือจะอาศัยความร่มรื่นของต้นไม้นะคะ ชู ค่ะป้าหลบคนแต่เขาก็มีน้ำใจเขายิ้มให้นะ ฟ้าสวยนะคะ มากับป้าเนาะมาเที่ยว